สวัสดีค่ะ ศน.เสมอแข อภิรมยานนท์ค่ะ เป็นศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สพป.เชียงใหม่เขตสองค่ะ จากการที่ได้เข้ารับการอบรมนะคะ ก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ มีความสุขสนุกสนาน ได้เจอเพื่อนศึกษานิเทศด้วยกันนะคะ แล้วก็เจอน้องๆ ซึ่งเป็นครูรักถิ่นนะคะ ในกิจกรรมในวันนั้นนะคะ คือเราได้ปฏิบัติหลากหลายกิจกรรมมากๆ แล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติเองนะคะ มีการสอนซึ่งศึกษานิเทศเนี่ยไม่ได้สอนมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะ เราก็จะได้มีการทบทวนด้านเรื่องการสอน และได้ทบทวนแนวทางการจัดการเรียนรู้ทวิพหุภาษาด้วยนะคะ ประโยชน์ที่เราได้รับในวันนั้นสามารถนำไปนิเทศคุณครูในชั้นเรียนได้ สามารถให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมคิดร่วมพัฒนาไปพร้อมๆกับคุณครูได้ค่ะ คิดว่านะคะนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แนวทางทวิพหุภาษาเหมาะกับโรงเรียนที่มีนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีปัญหาด้านการอ่านการเขียนนะคะ เพราะว่าหลักสูตรเนี่ยเป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะ ที่เหมาะสมกับบริบทและก็ความต้องการของชุมชนด้วยนะคะ และมีครูรักถิ่นเข้ามาอีกนะคะ ก็ครูรักถิ่นเนี่ยจะใช้ภาษาเดียวกับนักเรียนนะคะ ช่วยให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดีนะคะ มีการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูง นักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็น ได้เต็มตามศักยภาพ เนื่องจากเป็นภาษาที่ตนเองถนัดนะคะ และครูรักถิ่นนะคะ ยังจะช่วยลดปัญหาการขาดแคลนคุณครู แล้วก็การโยกย้ายของคุณครูได้ด้วยนะคะ เนื่องจากครูรักถิ่นเนี่ยเป็นคุณครูที่อยู่ในชุมชนบ้านเกิดของตนเองนะคะ นอกจากนี้ยังได้ร่วมอนุรักษ์สืบสานภาษาและวัฒนธรรมของท้องถิ่นได้ดีอีกด้วยค่ะ คิดว่าควรจัดนะคะ เพราะว่ามีครูบางส่วนในโรงเรียนปลายทางครูรักถิ่น ซึ่งยังไม่เคยเข้ารับการอบรมแนวทางการจัดการเรียนรู้ทวิพหุภาษาเลยนะคะ เราจะได้สร้างพื้นฐานความรู้ความเข้าใจนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจและปฏิบัติในทิศทางเดียวกันค่ะ คิดว่าน้องๆนะคะที่มาอบรมในวันนั้นจะต้องได้ประโยชน์มากมายหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการจัดการเรียนรู้ทวิพหุภาษาที่น้องๆสามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนได้ รวมถึงพัฒนาสื่อแล้วก็นำสื่อไปใช้บูรณาการในรายวิชาต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะครูรักถิ่นนะคะจะต้องกลับไปเป็นครูในชุมชนบ้านเกิดของตนเองนะคะ และหลักสูตรทวิพหุภาษาก็เหมาะสมกับบริบทและความต้องการของชุมชนค่ะ